โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Apex Legends อีกแล้ว คือเกมดีเกมเดิมที่เรารัก หรือเปล่าไม่รู้นะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ เอ้ย ตัวใหม่ ตัวเนี้ย อ้าวทำไมรูปไม่ขึ้นไม่ อ่านว่าอะไรทุกคน อ่านว่าอะไรอ่ะ ต้องใช้สิริช่วยไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปใช้สิริช่วยมั้งนะ เราอยากรู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวรีวิวทั้งทีการอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ชื่อว่าอะไร A L ลองอ่านดิ
Alter.
Arthur
Alter.
Arthur บอกว่ามันคือการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
เย้ย โอเคมาทุกคน เดี๋ยวเรามาดู เฮ้ย เรามาดูท่าถือปืนของมันกันดีกว่าจะเป็นไง เว้ยโหลากปืนโคตรเท่เลยทุกคนดู โอ้โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้โห โคตรเฟี้ยวเงาะ นะ เฟี้ยวเงาะมากเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยน เอ้ย เปลี่ยนนี่ก่อน เปลี่ยนมุมมองก่อนถ้าเป็นแบบแม่มันได้แบบ เฮ้ย skill แรกของเขาก็จะเป็น เฮ้ยเขาปล่อยหางออกมาหางปล่อยอะไรได้ด้วย เฮ้ย มันบอกว่ากดไม่ได้ ไม่ถึงไกลเกิน skill แรกก็จะเป็น ความสามารถทำให้เราทะลุกำแพงได้ไอ้จุ๊บเห็นไหมมันจะออกมาอีกฝั่งหนึ่ง มันจะมีรูบุบโบอยู่ โอ้ยแต่บอกเลยว่าโคตรโกงนะ เพราะอะไรรู้เปล่า มันสามารถขึ้นที่สูงได้ด้วย ไปธรรมาพูดมาช้าแล้วโอ้ยก็เราตีต้องไงเราขอโทษ เวลาเราเจอศัตรูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะล็อกเราไว้ว่าเราต้องต่อยเข้าไปใช่ไหมแต่ไม่ต้องไงตัวนี้ไงสามารถทะลุกำแพงได้ แบบอาจารย์เอ๋ตัวเองแล้วก็แบบยิงเขาปิ้วได้เลย ก็บอกเลยว่า ทีนี้ค่อนข้างที่จะนานนิดนึง โอ้ยว่าเราอยากไปที่ฉุงๆตรงนั้นนั้นเราก็ไปได้ เนี่ยรอ skill มาก่อนนะ นี่ ลืมบอกไป patch ใหม่นี่จะมีให้เอา up skill ซ้ายขวาได้ด้วยเห็นป่ะ ถ้าเราเอาทางซ้ายนี่คือ ulti จะ cooldown เร็วขึ้น30วิทางซ้ายนี่คือเมื่อศัตรูเข้า warp แล้วใช่ไหมมันก็จะแจ้งเตือนโอเคเราจะ warp ขึ้นข้างบน นี่มันจะมีเส้นอย่างเงี้ยเราขึ้นข้างบนได้ด้วยแล้วใครมาเหยียบนี้ก็ตกลงมา เราสามารถดึงศัตรูที่อยู่ข้างบนลงมาได้ด้วยนะ บอกเลยโคตรเกรียน มาดู warp มันนี่ skill ulti มัน ไปก่อน อันที่สองเฮ้ยลด cooldown 10 วิ เฮ้ยเอานี้กันลด cooldown มันจะได้แบบดีไวๆเนี่ยเราสามารถขึ้นไปได้อีก เห็นไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยเกือบตกไปนะเนี่ยอีกนิดเดียวก็ตกไปตัวแล้วน่ะ skill ulti มันตีมากๆเลยทุกคนดู ปาไปนะ ปิ้ว คือเราไปอยู่ไกลๆนะเพราะว่าเราไปอยู่ไกลๆนะทุกคน อ้าวเดี๋ยวก่อนยังไม่ไกล เดี๋ยวเราไปอยู่ลองไปอยู่ไกลๆนะไกลฉุดๆไปเลย แบบไกลๆฉุดๆไปเลยนะเราสามารถ เดี๋ยวไปอยู่ไกลๆอยู่ฉุดเลย ฉุดไปเลยแล้วเนี่ยเราทุกคนเห็นตะเกียวไหมเนี่ยอยู่ไกลมากเลยเราสามารถ ว่าไปหาตัว ulti เราได้ด้วย แล้วไปอยู่ไกลๆนะดูเดี๋ยวเพิ่งมองหุ่นยนต์เนี่ย มันคือสามารถเปิด ประตูมิติ warp กลับไปที่เดิมที่เราปา ulti ไป โอ้แบบโอ้โหโคตรไกลเลยโคตรไกลโคตรตึงแต่ skill ulti มันตีเลยนานไปหน่อยมาเป็นพันปีเลย ไปขึ้นมาแล้ว ทะลุหมดเลยเนี่ย เรา up แล้วมันก็แบบโอ้สุดยอดเลย นะ โอ้ยแต่เราชอบ patch นี้มากกว่านี่เราชอบตัวนี้ นี่ออกเลนเขาปรับใหม่เหมือนกัน ดูเมื่อก่อนจะเป็นลบ 25% ใช่ไหมอันนี้เป็นลบ5 damage เลยกดยาเนี่ย โอ้ไปลดนิดเดียวเอง แล้วถ้าเรา up ต่อนะก็ลดอีก5คือจิ้มไปแค่ไปเจ็บตัวเองเลยดูจิ้มให้ดู นี่ไงมันลดนิดเดียวเองเวลาเราบู๊ว่าแบบโอ้ยสบายเลยใช่ไหม แบบสุดยอดไปเลย ไอ้เดี๋ยวดูตัวอื่นที่มีตัวหนาวปรับอีกไหมอ่ะนี่เขาปรับอะไรใหม่วะเนี่ย มาดูดิไอ้ไม่รู้ตัวนี้ไม่เคยเล่นโอเคเดี๋ยวเราไป ข้างนอกกันเดี๋ยว โมมาเยอะแล้วแต่จริงๆเรายังซื้อตัวใหม่ไม่ได้ไม่มีตังค์ซื้อจน เพราะว่าตังค์ยังไม่ถึงโอเคเราเป็นหมอน้อยอยู่เราจะไปเรชวิลอะไรต่อดีเราจะไปเรชวิล battle pass season นี้ดีกว่าไม่เอ้ยไม่ใช่เข้าผิดที่ เข้าตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าใช่เปล่านี่ตรงนี้ personal นี่เป็นกล่องที่เขาแจกของเราได้อะไรอันสุดท้ายเราไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ยเราไม่อยากดูเราดูไปแล้วเอ้ยปิดออกเถอะไม่อยากดูเพิ่งดูไป ก็บอกเลยว่าถ้าเราเติม battle pass ใช่ไหมเราก็จะได้ skin ตรงนี้เลย Alter นะอะไร Alter นะแล้วก็ skin ตรงนี้ เห็นไหม ก็ skin ตรงนี้แต่เรายังไม่ได้ซื้อตรงนี้เลยเราก็ได้ skin ปืน โบด้วย เดี๋ยวก็ได้โอ้โหอะไรนู่นนี่นั่นเต็มมาหมดเลย ลาย skin มันจะสวย skin ออกจะดำๆนะ season นี้ มันเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนเป็นตัวนั่นเลยอ่ะ ไอตัวที่มันดำๆอ่ะ ไม่รู้ตัวอะไร แต่ season นี้มันเป็นปืน อันหนาปืน30 30ว่ะ ก็สวยดีนะแต่ปืนเนี้ยเรายิงไม่โดนเลย โอ้ยยังไม่พอนะมีหมวดโซโล่ด้วยนะเราเล่นให้ทุกคนดูว่าเราไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วเกือบกว่า20 ปีแล้ว มาดูซิว่าเราจะยิงได้กี่คนเอาตัวนี้ไปเลยละกันสีทอง คือตอนนี้เราเหลือแค่1ตัว2ตัว3 4 5 6อีก6ตัวที่ต้องปลดแต่ตัวสุดท้ายจะอยากได้ตัวใหม่เนี่ยต้องขายตังค์อีก1,200อีก2เลเวลเราจะได้ตัวใหม่ ใครที่อยากเล่นเกมนี้กับเราก็สามารถโหลดได้เลยนะแต่เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เอาจริงว่าพิมพ์ใน Google เราก็ได้ Apex Legends มันเป็นเกมเก่าว้าว โหมดโซโล่ก่อนก็จะตายเกิดนั้นหนึ่งครั้ง ตัวมาตัวละครนี้เล็บน้อยเดียวเอง
This is your champion.
โอ้ย ต้องเปลี่ยนเราตึงซะด้วยตัวใหม่ด้วย ก่อนเราอยากเล่นเกมนี้มากเลยแต่แรมไม่พอเลยอัดคลิปไม่ได้ stream ไม่ได้ตั้งหาก โหมดนี้มี50กว่าคนเลยใช่ไหมก็โดดลงไปแล้ว ไปเลย เวลามีศัตรูใกล้ๆนะมันก็จะบอกมันจะบอกอันนี้บอกว่ามีคนอยู่ใกล้เรา50 เมตรเนี่ยมาทางซ้ายมือ แต่เราก็เล่นเกมนี้ไม่เก่งหรอก ส่วนมากจะตายซะส่วนใหญ่ เพราะเกมนี้มันยิงยาก ใครบอกว่ายิงง่ายเราเถียงเลย ไอ้เปิดกล่องทีลูก โอ้ยได้ปืนวิงสแมนไอ้มันมีคนอยู่แถวเนี้ยก็ดู กลัวจังเลย ไอ้เขาหนีไปแล้วไอ้เราได้วิงสแมนมาปืนไฮไลท์เราจะไปยิงโชว์เหนือโชว์ตึง โอ้ยไม่โดนใครเขาเลย โอ้ยว่ายีเอาแตกเลยยังไม่ทันได้เล่นเลย เนี่ยมันจะมี replay ย้อนหลังให้เราดูด้วย แล้วเราก็ไปเกิดใหม่ ก่อนเดี๋ยวเราปรับเป้าก่อนเป้าเรามันสว่างไปอันนี้ดิ โอเค แต่เราต้องกลับไปแก้แค้นเวลาตายเนี่ยตีนะ ปืนยังอยู่เหมือนเดิม โอเค เป็นเกมที่ยิงยากมากใครเล่นเป็นก็มาสอนแล้วหน่อยแล้วกัน เราจะกลับไปแก้แค้นใหม่ไปอยู่วันนี้เลยโอ้ยไม่ได้วันนี้มันแดงอ่ะ
There is a new kill leader.
ใครวะน่ะหน้าคุ้นๆนั่นน่ะ ไม่เห็นเราเราไม่เห็นมัน แล้วหรือเปล่าวะเอามันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย เห็นเราหรือเปล่าวะ มันหนีไปแล้วเหรอ เฮ้ย เหมือนมันจะเห็นเรานะ โอ้ไม่เห็นเรามันตาถั่ว โอ้ย โอ้ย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 กระสุนหมดอ้าวกระสุนหมดแตกเลย อ้าว ทำไมเรากากอย่างนี้เนี่ยทุกคน โอเคทุกคนขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ขอตัวไปเก็บตังค์ซื้อตัวใหม่ของอยากเล่น ใครจาดีมาแบกเราหน่อยก็ดีนะ โอ้เรายิงไม่โดนเลยเมื่อวานจุ๊บๆชั่วที่นับ